มาเริ่มจากที่สถานการณ์ชายแดนภาคใต้ก่อนนะครับติดตามสถานการณ์ในจังหวัดนราธิวาสครับที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ในอำเภอจะแนะเมื่อวานนี้ทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไป1นายแล้วก็บาดเจ็บ2นายนะครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เดินทางลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์แล้วก็ไปให้กำลังใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ลงพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดนราธิวาสตำบลกะลุวอจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่และหารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในการวางแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนครับโดยมีพลตรีณรงค์ตันติสิริพรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้ง3ฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมวันนี้ได้รับฟังการชี้แจงมาตรการรักษาความปลอดภัยสถานการณ์ด้านการข่าวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบสถิติเหตุการณ์ในพื้นที่ย้อนไปตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปีปัจจุบันซึ่งแนวโน้มสถานการณ์มีการก่อเหตุรุนแรงต่อกลุ่มไทยพุทธเจ้าหน้าที่รัฐและฐานปฏิบัติการทางจังหวัดนราธิวาสจึงมีการประกาศยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทั่วทั้งจังหวัดหลังเกิดเหตุรุนแรงต่อประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอจะแนะเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชน พร้อมกำชับให้ทุกพื้นที่ดำเนินการมาตรการเชิงรุกรวมถึงจัดชุดลาดตระเวนเพิ่มจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็ดูแลพื้นที่เสี่ยงตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมสาธารณะหรือจุดที่มีประชาชนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากและขอความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนรวมถึงประชาชนทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันดูแลความปลอดภัยแล้วก็แจ้งเบาะแสถ้าหากว่าพบสิ่งผิดปกติ รัฐมนตรีย้ำถึงการฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนและแสดงความมุ่งมั่นที่จะคลี่คลายปัญหาความไม่สงบอย่างเป็นระบบและพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนจะได้นำไปแก้ปัญหาในพื้นที่ให้ตรงจุดและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
สถานการณ์แล้วก็ มองว่าเราจะปกป้อง คุ้มครองประชาชน ให้มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน รวมทั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ขณะนี้ก็ มีผลกับความห่วงใยของรัฐบาลและคนทั้งประเทศนะฮะซึ่งขณะนี้ก็อยากจะเรียนว่าทางรัฐบาลเนี่ย มีเห็นว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาที่มีความสำคัญ และเป็นปัญหา ไม่ใช่ของแค่ภาคใต้ของคนไทยทั้งประเทศ การแก้ปัญหาในเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงจะปกป้องคุ้มครองประชาชนให้มีความปลอดภัย ในชีวิตทุกประชาชนทุกศาสนิกกันนะฮะ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับท่านรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ส่วนช่วงบ่ายครับท่านจะไปเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงประชาชนแล้วก็น้องเด็กผู้หญิงอายุ 9 ขวบที่เป็นผู้พิการถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักเลยที่อำเภอตากใบเมื่อ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็จะไปพบปะประชาชนในพื้นที่เพื่อให้กำลังใจและนำเอาความห่วงใยของรัฐบาลที่มีต่อประชาชนส่งต่อให้กับพี่น้องในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ครับ